สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านครับ สำหรับวันนี้นะครับ เรามาส่องพระกันนะครับ ทุกท่านทั้งหลายเนี่ย ก็เห็นเครื่องมือชนิดนี้นะครับ เครื่องมือชนิดนี้ ก็คืออาวุธประจำกาย นักนิยมสะสมพระเครื่อง เป็นอาวุธที่ห่างจากกายไม่ได้นะฮะถ้าเปรียบแล้วก็เหมือนอาวุธประจำกายของ เจ้าหน้าที่นะครับหรือผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่รักษาความสงบเนี่ยอาวุธเนี่ยจะห่างไม่ได้เลย เช่นเดียวกันกับอาวุธประจำกายของ นักนิยมพระเครื่องที่ไว้ใช้ส่องพระ ทีนี้วิธีการส่องพระเนี่ยนะครับหรืออาวุธประจำกายชนิดนี้ นะครับในการใช้ส่องเนี่ย จริงๆแล้วอยู่ที่ความถนัด ของทุกท่านทุกคนเลยนะครับเดิมก็คือเราจับมาก็จะเป็นในรูปแบบนี้ใช่ไหมฮะแล้วทีนี้พอเรางัดออกไปมันจะ ก็จะเห็นนะครับสองส่วนก็คือส่วนด้ามด้ามจับ และก็ส่วนของตัวกล้อง นะฮะตัวที่ใช้ส่อง ตัวกล้องเนี่ยนะครับถ้าเทียบแล้วก็คือ ถ้าเป็นอาวุธประจำกายเป็นอาวุธปืนเนี่ยตัวกล้องนี้ก็คือตัวที่ ไว้ส่องเวลา ที่จะนะครับลั่นกระสุนออกไป นะครับตัวกล้องเนี่ยนะฮะ จะไม่ขยับนะเพราะเราต้องหาศูนย์และโฟกัสเช่นเดียวกันกับการส่องพระฉะนั้นแล้วนะครับกล้องเนี่ยนะครับมันจะมีสองส่วนทีนี้การจับแล้วแต่ใครจะถนัด นะครับคนจะถนัดจับแบบนี้ก็ได้นะฮะไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องจับแบบไหนจับมีท่าทางเป็นแบบไหน นะฮะคือแล้วแต่ความถนัดหรือใครจะถนัดจับแบบนี้ก็ได้เพราะว่าบางคนนั้นสายตาสั้นสายตายาวต่างกันนะครับการจับนะครับแต่ผมบอกทุกท่านแล้วครับว่าอาวุธประจำกายของนักนิยมสะสมพระเนี่ยนะครับก็ไม่ต่างกับอาวุธประจำกายเช่นอาวุธปืนพวกนี้นะครับที่จะต้องพกติดตัวไว้สำหรับเจ้าหน้าที่ ที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับห่างกายไม่ได้เลย อาวุธเนี่ยนะครับไว้ป้องกันนะครับแล้วก็ไว้ปกป้องนะฮะไม่ได้ไว้ทำลายนะครับฉะนั้นแล้วแต่ในส่วนของอาวุธชนิดนี้เนี่ยเป็นอาวุธที่ ไว้เพื่อที่จะส่องหาพระแท้นะฮะวันนี้ ฉะนั้นแล้วอาวุธชนิดนี้ใครจะจับแบบไหนก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ตัวกล้องมันมีสองส่วนตัวกล้องเนี่ยก็เหมือนศูนย์ของ ลำกล้องเวลาเราประทับปืนนะครับประทับปืนขึ้นมาเนี่ยบางท่านก็จะประทับขึ้นมาหรือจะเหมือนตั้งการ์ดเหมือนเหมือนนักมวยนะตั้งการ์ดขึ้นมาแบบเนี้ยนะครับ หรือจะส่องแบบไหนก็ได้แล้วแต่ความถนัดแต่ทีนี้ตัวกล้องเนี่ยนะครับ ตัวกล้องเนี่ยก็คือตัวศูนย์ ศูนย์ของอาวุธท่านจะขยับไม่ได้ นะขยับกล้องไม่ได้นะครับท่านต้องขยับพระเนี่ยมาหากล้องแล้วก็ เวลาจะ ขยับขยาย สิ่งใดหรืออยากขยับเขาเรียกว่าขยับของระดับสายตาเราต้องขยับเอาพระ ก็คือกล้องเนี่ยห้ามขยับ ตัวกล้องเนี่ยประทับสายตาท่าน พอท่านส่องในระดับไหน นะครับ ได้ ตรงจุดโฟกัสแล้วนะตรงจุดโฟกัสนั่นแหละคือจุดที่เรา พิจารณา ได้ถนัดชัดเจนนะครับในเขาเรียกว่าในวิถีทางของเราในแนวทางของเราไม่จำเป็นจะต้องมีท่าทางหรือรูปแบบใดเอาเป็นว่าระดับสายตาเรา ส่องแล้วเกิดความชัดเจนแล้วทีนี้การขยับเนี่ยเราขยับพระเครื่องเข้ามาหากล้อง อย่าไปขยับกล้อง ไปหาพระเครื่องแบบนี้นะครับก็เหมือนกับว่า เราใช้อาวุธปืนเนี่ย เราตั้งการ์ดปืนเหมือนตั้งการ์ดมวยนะฮะเช่นเดียวกันนะผมใช้ลักษณะการส่องแบบนั้น และทีนี้ผมก็ ตาผมเนี่ยก็ นะฮะจะจ่อที่ศูนย์แบบนี้ แล้วผมก็จะเอาวัตถุเนี่ยเข้ามาใกล้ นะครับถ้าเป็นศูนย์ปืนก็คือ นะฮะเราก็จะปรับโฟกัสได้แต่นี่ปรับไม่ได้เราก็ต้องเอาวัตถุเข้ามาใกล้พอเอาวัตถุเข้ามาใกล้ปั๊บนะฮะเราก็เลือกท่าทางที่เราถนัดนะครับหาอาจจะโน้มหาแสงสว่างในการส่องหรือขยายในจุดส่วนใดที่เราโฟกัสได้เนี่ยให้มันใหญ่ก็โดยที่ขยับวัตถุออกไปก็ขยับองค์พระออกไปอย่างนี้นะครับตัวกล้องอย่าขยับนะครับ พอได้จุดโฟกัสที่เราอยากจะส่องบางทีเห็นเม็ดเม็ดมวลสารเนี่ย เห็นเม็ดผงดำผงแดงเนี่ยนะครับเราอยากจะทราบว่าเอ๊ะ เป็นผงทองหรือผงเงินใดเนี่ยเราได้โฟกัสอย่างนี้แล้วใช่ไหมฮะ เราก็หยุดในการหยุดที่โฟกัสตรงตำแหน่งนั้นเนี่ยนะครับเราก็ขยับพระเนี่ยเข้าออกนะครับในช่วงขยับพระเข้าเข้าออกเนี่ยนะครับมือเราต้องนิ่งพอเราได้โฟกัสแล้วมือเราต้องนิ่งเหมือนกับที่ท่านประทับปืนนะฮะโฟกัสยิงปืนเนี่ยแต่การนิ่งของท่านเนี่ยมือสองส่วนเนี่ยต้องสมานกันนะฮะก็คือไม่ใช่ว่าถึงขนาดสมานก็คือชนกันแบบนี้ นะครับเอาเอาความถนัดของท่านเนี่ย ก็คือท่านเหมือนท่านประทับ ประทับปืนขึ้นมาปั๊บนะครับแล้วท่านก็เอาหน้าท่านเป็นไปแนบกับกล้องหรือเอากล้องมาแนบหน้าท่านก็ได้อย่างนี้แต่ตัวกล้องเนี่ยห้ามขยับนะห้ามขยับ แล้วก็ขยับพระเข้ามาเข้ามาหากล้องเนี่ยเราก็จะจะใช้ลักษณะโฟกัสซูมโดยการขยับ เข้าหากล้องแบบนี้ นะครับแล้วทีนี้เราจะโน้มพอเราได้จุดโฟกัสเราจะโน้มเอียงไปไงก็ได้นะโน้มเอียงไปหาแสงสว่างหรือโน้มเอียงดูวัตถุ บางทีเนี่ยวัตถุตัวนั้นหรือลวดลายตัวนั้นน่ะ นะเราดูตำหนิเราอยากจะรู้นานๆพอเราได้โฟกัสแบบนี้แล้วนะฮะ การตำแหน่งจุดตำแหน่งที่โฟกัสหรือดูจุดตำแหน่งที่ เราต้องการแกะลวดลายอักขระต่างๆเนี่ย มันเหมือนเป็นการสร้างสมาธิอย่างหนึ่ง นะ ซึ่งสมาธิเนี่ยถ้าเราตัดกังวล ทุกสิ่งทุกอย่างได้เนี่ย พอสมาธิ มันไปหยุดที่จุดโฟกัสเนี่ยนะครับมันก็คือไปรวมศูนย์ อยู่ที่จุดศูนย์กลางศูนย์กลาง เวลาเราเพ่งพิจารณาพระเนี่ยก็เหมือนเพ่งที่จุด สนใจที่จุดเดียวก็คือจุดศูนย์กลาง เรียกว่าจุดโฟกัสนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยเกิดสมาธิ ได้เช่นกัน นะครับเพราะว่าการส่องพระเนี่ยก็ต้องใช้สมาธิ ขั้นพื้นฐานอยู่แล้วพอไปเจอจุดโฟกัสเนี่ย นะฮะเรารวมจุดสนใจที่จุดนั้นเม็ดมวลสารอะไรเอ่ยอะไรเงี้ย นะฮะเราส่องพอส่องไปนานๆอยากรู้เอ๊ะมันคืออะไรแน่ก็ยิ่งนานเข้านานเข้านานเข้า จนเกิดเป็นสมาธิที่ผมบอกว่าการส่องพระเนี่ยนะครับก็คือการสร้างสมาธิ อย่างหนึ่ง เมื่อเรารวมจุด นะครับ รวมจุดทุกอย่างไปอยู่จุดโฟกัสหรือจุด ศูนย์จุดเดียวนั่นก็คือสมาธิ หากเรารวมสมาธิของเราได้ ตัดทุกสิ่งทุกอย่างได้ไปรวมที่จุดเดียว นะฮะก็เหมือนการส่องพระที่เราขณะนั้นเราไม่คิดถึงอะไรแล้วคิดถึงแต่ว่าเอ๊ะนี่คือเม็ดมวลสารอะไร นั่นก็คือการรวมสมาธิไปรวมไปอยู่จุดศูนย์เดียวทำให้ท่านเกิดสมาธิได้เช่นกัน นะครับนี่คือประโยชน์ของการส่องพระอีกอย่างหนึ่งที่หลายๆท่านนั้น นะฮะ อยากให้หลายๆท่านนั้น ใช้กล้องลักษณะนี้ในการส่องพระ เพราะว่ามันเป็นศิลปะที่ ต้องเรียกว่า เป็นเหมือนอาวุธประจำกายของนักนิยมสะสมพระเครื่องนะความจับจับขึ้นมาเนี่ยแล้วแต่ความถนัดของท่านนะท่านถนัดแบบไหนก็ได้แต่ผมแบบนี้นะครับผมจับขึ้นมาเนี่ย ตัวนิ้วของผมเนี่ยมันจะเกี่ยวตัวนี้ไว้นะแล้วตัว นิ้วชี้ของผมเนี่ยผมจะเหนี่ยวตัวนี้ไว้ แล้วพอผมเหนี่ยวตัวนี้ไว้เนี่ยนะครับผมก็ขยับ ผมตั้งเหมือนกับตั้งศูนย์นะตั้งการ์ดขึ้นแล้วก็ขยับพระเข้าหาแบบนี้ นะแล้วผมก็ส่องพลิกส่อง โน้มเอียงหาแสงสว่างก็ใช้ตัวเราโน้มนะครับมือนี้มันชนมันติดอยู่กันเนี่ยมันทำให้มือนิ่งนะฮะเพราะมือเราเนี่ยถ้ามันไม่ไม่ติดกันเนี่ยเวลาส่องไปแล้วมันไม่นิ่งพอถ้ามันติดกันอย่างเงี้ยชิดติดกันเงี้ยเราได้จุดโฟกัสแล้วมันจะนิ่ง นะครับเหมือนประทับปืนนะฮะ นะครับ นะฮะนี่คืออาวุธประจำกายของนักนิยมสะสมพระแล้ววันนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือผมจะ เรียนเรื่องราวเกี่ยวกับ พระรูปหล่อดินไทยหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมโดยจะชี้จุดสังเกตนะครับวันนี้ จุดสังเกตของหลวงพ่อเงินนะครับพระหล่อดินไทยหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนั้นนะฮะก็จะขยาย ให้ท่านได้ชมด้านหลังนะครับ ว่า จะบันทึกเทปในครั้งต่อไปเกี่ยวกับพระสมเด็จนะพระสมเด็จตอนนี้มีคนเริ่มรู้แล้วนะครับว่าพระสมเด็จเนี่ยไม่ใช่มีน้อยๆและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมีตามประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยฮะหลงเหลืออยู่เยอะมากนะครับยังไงก็อย่าไปแย่งของผมซะหมดล่ะนะครับ <laughs> อันนี้บอกด้วยความ ผมบอกผมเรียนท่านตั้งนานแล้วนะครับว่าพระต่างๆเหล่านี้นะฮะเราต้องสืบประวัติให้ดีอย่างพระสมเด็จเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่แต่ในเมืองนะฮะในเมืองหลวงอย่างเดียวนะอยู่ประเทศเพื่อนบ้านนะฮะเยอะแยะนะฮะพระสมเด็จดูให้ดีพิจารณาให้เป็นนะครับแล้ววันนี้ก็ผมก็จะนำความรู้มาแนะแนวทางว่าพระหลวงพ่อเงินแท้เนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องอยู่ที่ หนึ่งที่ใดโดยเฉพาะก็คือพระต่างๆเหล่านี้ไปได้ทั่วนะฮะและสำหรับมาตรฐานของผมนั้นนะครับก็คือมาตรฐานของวิธีดูพระแท้ง่ายๆสไตล์เซาะกราวก็คือมาตรฐานเซาะกราวส่วนใครจะเป็นมาตรฐานสากล หรือมาตรฐานชมรมอะไรนั้นก็ขึ้นอยู่แล้วแต่อิสระเสรีนะครับไอ้ตรงนี้ มาตรฐานเซาะกราวก็มาตรฐานเซาะกราวเขาบอกว่าแท้เป็นแบบนี้นะครับมาตรฐานของ ใครจะแท้เป็นแบบไหนก็แล้วแต่ท่านเด้อนะฮะสำหรับวันนี้ นี่คือพระหล่อดินไทย หลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยม A ครับพิมพ์นิยม A เนี่ยนะครับจุดสังเกตสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับ เขาจะเรียกพิมพ์นี้ว่าพิมพ์ชายห่างก็ซึ่งจะต่างจากชายชิดก็คือชายจีวรปล้องปล้องของหลวงพ่อเงินนะดูให้ดีนะครับริ้วที่หนึ่งกับริ้วที่สองเนี่ยมันจะมีช่องไฟตรงนี้ นะมันไม่ป้านติดกันเหมือนกับพิมพ์นิยม B นะฮะจึงเรียกพิมพ์นี้อีกอย่างหนึ่งว่าพิมพ์ชายห่าง นะครับแล้วก็ ร่องรอยการเห็นมือซ้อนนั้น นะฮะไม่มีนะฮะไม่มีให้เห็นจะปรากฏเพียงแค่รำไรเท่านั้นนะครับทีนี้เรามาดูจุดสังเกตต่อไปที่เป็นเอกลักษณ์พระหล่อดินไทยหลวงพ่อเงินเลยนะฮะก็คือ พิมพ์นิยม A เนี่ยต้องเรียนกับทุกท่านอย่างนี้ครับว่าเป็นพิมพ์เดียวนะที่ผมบอกทุกท่านเลยนะครับว่าเป็นพิมพ์เดียวนะครับที่ หล่อ ด้วยช่อก็คือจะเห็นปรากฏการณ์ของ ช่อชนวนเนี่ยหรือเดือยตรงเนี้ยโผล่ขึ้นมาเดือยของช่อเนี่ยให้เห็นนะครับแล้วทีนี้ พระเนี่ยนะครับมันอยู่ที่แสงด้วยนะครับการปรับแสงการอะไรด้วยเนื้อแท้จริงๆก็คือสวยนะฮะเนื้อพระเป็นทองเหลืองผสม นะครับซึ่งจะต่างจากพิมพ์นิยม B อีกพิมพ์หนึ่งนะ ท่านจำไว้เลยนะครับพิมพ์นิยม A ชายห่างเนี่ยเป็นพิมพ์เดียวที่มีช่อชนวนโผล่แบบนี้ ไปเห็นพิมพ์อื่นๆที่เป็นพิมพ์นิยม B นะครับหรือพิมพ์ขี้ตามีช่อชนวนเนี่ยตีเก๊ได้เลยนะครับ อันนี้คือมาตรฐานเซราะกราวให้ตีเก๊ได้เลยนะครับถ้าไปเห็นพิมพ์อื่นๆที่มีช่อชนวนตีเก๊ได้เลยนะครับหรือเป็นพระที่สร้างยุคหลังสำหรับมาตรฐานเซราะกราวนั้น มีพิมพ์นิยม A พิมพ์เดียวที่มีช่อชนวนนะครับนี่คือลักษณะแบบนี้และทีนี้ทองเหลืองผสมเนี่ยท่านต้องจำเสมอว่าในทองเหลืองผสมโลหะหลัก ของทองเหลืองผสมเนี่ย มันมีทองแดงกับสังกะสีนะครับแล้วก็ตามองค์พระเนี่ยเราจะเห็นปรากฏการณ์ของการ แตกแดงของทองแดงชัดเจนแบบนี้ นะเห็นไหมครับ แตกเป็นทองแดงแบบนี้เลยชัดเจนเลย ยิ่งส่วนไหนที่สัมผัสบ่อยๆเนี่ยนะครับยิ่งแตก แดงๆพรายๆแบบนี้แต่เนื้อของสีขององค์พระเนี่ยไม่ได้ดู น่าเกลียดนะฮะเดี๋ยวผมจะบอกให้ไม่ได้ดูแบบเป็นแสงแบบนี้นะครับเราจะเราจะให้ดูนะฮะก็คือจะประมาณนี้เลย เนื้อสีขององค์พระเนี่ยจะสวยเงานะครับและทีนี้เรามาดูจุดสังเกตสำคัญนะครับที่วันนี้ผมจะชี้ เพื่อเป็นจุดสังเกตแนวทางให้ทุกท่านนะครับเป็นจุดชี้เก๊แท้ของ พระ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม A ที่ต้องเรียกว่าเป็นมาตรฐานเซาะกราวนะฮะถ้าต่างจากนี้ที่ผมชี้เนี่ยถ้าท่านไม่เห็นเนี่ยนะฮะตีเก๊ได้เลยนะครับมาตรฐานเซาะกราวนะครับก็คือ ในส่วนของซอกคอเนี่ยนะครับซอกคอเนี่ย นะครับ ขออภัยครับ ไฟ <laughs> คมไฟดับซอกคอเนี่ยนะครับท่านจะเห็นว่ามันจะมีเศษลักษณะของการแต่งนะการแต่งเนี่ยมันเกิดในช่วงที่เป็นหุ่นขี้ผึ้งหรือหุ่นเทียนนะครับก็คือการใช้เครื่องไม้เครื่องมือแต่งเกลี่ยแต่งนะฮะโดยพิมพ์นี้เนี่ยนะครับเป็นพิมพ์ที่สร้างหลังหลังพิมพ์นิยม B นะครับก็คือพิมพ์นิยม B เนี่ยร่องคอเนี่ยจะลึกมากอันนี้เขาเกลี่ยให้ตื้นขึ้นมานะฮะโดยการเกลี่ยเนี่ยไอตอนที่เป็นหุ่นขี้ผึ้งหรือเป็นหุ่นเทียนนั้นช่วงที่เกลี่ยเขาคิดว่ามันคงเรียบร้อยแล้วเก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วก็เลยใช้เป็นตัวแบบนะครับแต่ทีนี้ลักษณะของพวกขี้ผึ้งหรือเทียนเนี่ยมันเป็นเนื้ออ่อนนะ ร่องรอยของการเกลี่ยหรืออะไรเนี่ยมันก็ปรากฏให้เห็นเนี่ยนะครับเป็นลักษณะเหมือนเนื้อเกินแล้วทีนี้พอหล่อขึ้นมาเนี่ยไอ้รอยการเก็บรายละเอียดหรือการเกลี่ยช่วงคอที่จากเดิมลึกเนี่ยมาเกลี่ยให้ตื้นนูนขึ้นมาแบบเนี้ย ถ้าไปดูพิมพ์นิยม B ก็คือตรงร่องคอตรงเนี้ยลึก นะฮะ แล้วเราจะเห็นเศษเนื้อเกินเนี่ยนะฮะพิมพ์นี้พิมพ์นิยม A เนี่ยต้องมีเศษเนื้อ เศษลักษณะของการเก็บร่องรอยตรงนี้นะครับแล้วก็เศษเนื้อเกินตรงช่วงปลายคางตรงนี้นะฮะ จริงๆปกติเดิมก็คือช่วงที่เขาเกลี่ยมานะฮะแล้วเป็นก้อนก้อนมันติดอยู่ตรงนี้ ใครจะดูเป็นจุดเก๊แท้ก็ได้สำหรับในมาตรฐานเซาะกราวนะครับมาตรฐานเซาะกราว ส่วนใครจะไม่ดูก็ไม่เป็นไรแล้วแต่มาตรฐานของท่านนะครับเพราะว่า มาตรฐาน ทุกวันนี้ก็คือเล่นพระกัน แล้วแต่มาตรฐานของใครนะครับ ตอนนี้เรามาก็มาดู นะครับ ดูจุดสังเกตตรงใบหน้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับที่ผมบอกแล้วว่าทำไมมันเห็นรายละเอียดร่องรอยตำหนิพวกนี้ เพราะว่าเขาเก็บในช่วงที่เป็นหุ่น ขี้ผึ้งหรือหุ่นเทียน นะครับจุดชี้เก๊แท้อีกที่หนึ่งนะครับก็คืออยู่บริเวณริมฝีปาก นะครับของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเงิน นะเราจะเห็นเหมือนริ้วนะฮะ ริ้วเหมือนปลายหนวดเลยในช่วงนี้นะครับจุดนี้สำคัญมากนะฮะ ตรงนี้นะฮะเก๊ยังทำไม่ได้แล้วก็ทำไม่ได้ทั้งหน้าตาก็ทำไม่ได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะริ้วเหมือนปลายหนวดนะครับเป็นริ้วๆตรงนี้แต่จริงๆเป็นมุมปากแต่ลักษณะของการเก็บของนายช่างอะนะครับเขาเก็บเก็บเขาเกลี่ยแล้วทีนี้มันอาจจะปื้นปลาดไปแล้วทีนี้ใช้หุ่นตัวเนี้ยเหมือนที่ผมบอกว่าการเกลี่ยเก็บตรงร่องคอที่มันเคยลึกแล้วเกลี่ยให้ตื้นตรงเนี้ย เขาดูในช่วงนั้นเขา นะครับก็คือดูจากสายตาช่างแล้วว่าเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ผมบอกว่าเทียนกับขี้ผึ้งเนี่ยมันอ่อนนะการเกลี่ยช่วงลำดับเนี่ยนะครับมันยังทิ้งร่องรอยฉะนั้นแล้วไอ้พวกเนี่ยเป็นรอยที่เกิดจากรอยเดิมที่ในหุ่นขี้ผึ้งทีนี้พวกพวกนี้มันเป็นโลหะที่ก่อนที่จะหล่อเป็นโลหะเนี่ยมันต้องทำเป็นหุ่นเทียนนะครับแล้วก่อนที่จะทำเป็นหุ่นเทียนก็ต้องมีตัวบล็อกที่เป็นตัวแม่พิมพ์หรือตัวหุ่นเดิมที่เขาทำเป็นขึ้นมาแบบนี้ ซึ่งจะหล่อกี่องค์ นะฮะตำหนิก็ต้องอยู่ที่เดียวกันนะฮะแต่ทีนี้ไม่ใช่ว่าดูตำหนิอย่างเดียวก็ต้องดูธรรมชาตินะฮะธรรมชาติก็คือมีอะไรบ้างก็มีน้ำมูลวัวมีออกไซด์นะฮะก็จะเห็นคราบพวกนี้ ไอ้พวกน้ำมูลวัวเนี่ยต้องชัดเจนเพราะว่าเขาไม่ได้ทา รอบเดียวนะฮะการหล่อดินไทยเนี่ยทาน้ำมูลวัวเนี่ยสี่ห้ารอบแห้งเสร็จแล้วก็ ทากับหุ่นขี้ผึ้งที่ก่อน จะลงไฟหล่อเป็นเหล็กแบบเนี้ย นะฮะ ผิวเนี่ย มันจึงสวยนะฮะผิวธรรมชาติไม่มีการแต่งเติมเนี่ยก็คือจะเงามันสวย ท่านจะเห็นเดิมๆในส่วนที่ว่าไม่ได้ แตะท่านเลยนะฮะแต่ส่วนที่แตะเนี่ยก็จะแดงแตกพรายแบบนี้นะครับ แล้วก็จำองค์พระให้ได้นะฮะการดูพระหล่อหลวงพ่อเงินถ้าว่าเกิดสงสัยตรงไหนว่า แท้หรือเปล่ายังไงเนี่ยผมก็เรียนทุกท่านแล้วว่าส่งรูปมาได้เลยนะฮะมา ปรึกษาผมได้เลยว่าอาจารย์แท้หรือเปล่าองค์นี้หรือมันเป็นยังไงเพราะว่าผมพบแท้หลายองค์แล้วนะฮะ ทั้งพิมพ์นิยมแล้วก็พิมพ์ขี้ตาจริงๆสีองค์เนี่ยเดิมๆเนี่ยเห็นไหมฮะสีก็จะจะเป็นลักษณะแบบนี้นี่ก็คือต้องไฟอ่ะ สีจริงๆจะสวยนะฮะนี่คือถ้าจับ จับมาแล้วก็เป็นสีเดิมแบบนี้ นะครับ คือลักษณะเนี้ยโดนไฟ นะครับตอนนี้ก็เตรียมสมเด็จไว้นะฮะในช่วงหลังเนี่ยสีจะออกแบบนี้แหละครับ สวยแล้วทีนี้ไอ้จุดเก๊แท้นะฮะ สำคัญที่สุดเนี่ยที่ผมเรียนทุกท่านนะฮะว่าการดูโลหะแล้วก็ดูธรรมชาติความเก่า นะครับเดี๋ยวจะ ให้ท่านดูนะฮะเห็นไหมฮะในส่วนของการจับเนี่ยแต่ก่อนผมจับช่วง ศีรษะท่านบ่อยเห็นไหมฮะมันก็จะแดงแตกตามมือเขาเรียกว่า พวกนี้เป็นทองเหลืองผสมเนี่ยโลหะหลักๆเนี่ยมันก็คือ จะแดงๆแบบนี้ นะฮะ เห็นไหมครับจะแดงแตกพลายแบบนี้เลย นะครับทีนี้พิมพ์นี้นะครับสังเกตให้ดีนะครับ สังกติ ตอนหลังนะฮะ ที่ติดกับสังกติเนี่ยนะครับก็คือริ้วจีวรริ้วสุดท้ายเป็นริ้วเล็กนะนะนี่คือป้านของสังกติทั้งหมดเลย มันจะมีลักษณะพิเศษตรงนี้ นะครับ ก็คือ เขาเรียกว่ารายละเอียดของช่างเนี่ยนะฮะจะค่อนข้างที่จะเก็บรายละเอียดได้ ค่อนข้างที่จะเก็บให้มันเรียบร้อยนะครับ แต่ก็จะทิ้งร่องรอยเอาไว้แต่ทีนี้เราดูความเรียบร้อยว่าตรงปลายสังกติตัวเนี้ย นะครับเรียกว่าแอบปลายริ้วจีวรสุดท้ายเนี่ยเรียกว่ามันแทงติดกับสังกติเลย นะแล้วก็จะแหลมคมสวยแบบนี้นะ นะช่วงนี้อาจจะแตกๆหน่อยนะแต่ก็ ดูลักษณะโดยรวมก็คือจะต้องคมนะสวยแบบนี้เลย นะก็จะไปเป็นไม่เป็นเนื้อริ้วป้านใหญ่นะริ้วสุดท้ายตรงนี้ต้องต้องเป็นลักษณะแบบนี้ นะแล้วทีนี้ขอทวนหน่อยนะครับว่า พระหล่อดินไทยพิมพ์นิยม เอ เนี่ย เป็นพิมพ์เดียวนะที่ที่ที่หล่อด้วยช่อ ถ้าไปเห็นพิมพ์ขี้ตาพิมพ์ขี้ตาก็ไม่ได้หล่อด้วยช่อนะ หรือจะไปเห็นพิมพ์ เขาเรียกว่า พิมพ์นิยม บี เนี่ยเห็นช่อแบบเนี้ย ก็คือไม่ได้ไม่ใช่พระที่สร้างยุคนั้นนะฮะหรือเป็นพระสร้างยุคใหม่ พระหลวงพ่อเงินต้องดูให้ดีนะเพราะว่ามีหลายรุ่นนะครับ สร้างยุคใหม่เนี่ยอย่างเล่นเช่นรุ่นปืนแตก นะฮะรุ่น หลายๆรุ่นเลยนะครับแล้วก็รุ่นฟันปลา นะครับ ต้องดูให้ดีนะครับสร้างยุคหลังก็ ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะฮะขอให้ปลุกเสกดีๆนะครับอย่าง พระที่บรรพบุรุษมอบให้มาเนี่ยก็ผมต้องขอบอกทุกท่านนะว่าอย่า อย่าได้ ทิ้งเด็ดขาดนะครับอย่าได้ทิ้งอย่าได้ละทิ้งเด็ดขาดนะครับการศึกษาพระเนี่ยอย่าเชื่อใครเป็นเด็ดขาดให้ใช้การศึกษาในหลักของความจริงนะครับสำหรับสุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ